อ่ะนะครับสวัสดีนะครับ ทั้งที่อยู่ในังานนะครับ
สวัสดีคร บ
แล้วก็อยู่กับ ทางบ้านด้วยนะครับ ทั้งออนไลน์นะครับก็ออฟไลน์ครับวันนี้ก็ เป็นเกียรติอีกครั้งครับที่ได้มาพากย์นะครับให้กับ ไทย FGC นะครับกับรายการนะครับ Street Fighter CNA นะครับ Offline Tournament แต่เฮี้ยนกระหือ
ใช่ แล้วครับ อือหือ
เซียนกันเหลือเกินนะครับ ต้องบอกว่าชาว Fighting เรานี่อยากจะ ดวลกันในแบบ แมตช์ออฟไลน์แบบนี้กันมานานแล้ว
ใช่ครับ ตั้งแต่มีโควิดเข้ามานะครับผมก็เรียกว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะกับการแข่งขัน
ใช่
meeting กันแบบออนไลน์นะครับผม
ใช่ครับ นี่ก็นะครับอยู่กับผมครับปั๊ปรอสครับแล้วก็มินิชีฟนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมานะครับ ดูเกม top 8 ของ Street Fighter 5 พร้อมๆกันนั่นเองนะครับผม วันนี้
ใช่ครับ
ผู้ที่กำลังจะถ่ายทอดสดครับเมดิกครับกำลังจะ ขึ้นมานะครับ เป็น player ที่ 1 นะครับสำหรับเมดิกครับ แล้วก็อ้น AonYogaWater ครับ Dhalsim ของเขานะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ครับคู่นี้
player รุ่น เก่าแก่ player รุ่นเก่าแก่ ผม
รุ่นเก่าทั้งคู่นะฮะสองคนนี้
ใช่ตัวสายกับเมดิกนี่พี่สาวสวยมาก ผมนี่ชอบมากนะครับน่าพี่สาวน่ารักมาก
แต่ดูเหมือนวันนี้พี่บ้วนเรานะครับเมดิกนะฮะมาแปลกนะครับผมไม่หยิบแซนกีฟมาครับผม
matchup ไม่ดีนะครับซันกีฟกับทางด้าน Dhalsim นะครับ
ใช่ครับ เลือกมาเป็นตัวของอเล็กซ์นะฮะ
ต้องเป็นอเล็กอยู่แล้วนะครับ player หนึ่งครับมาครับวันนี้สปอนเซอร์วันนี้นะครับ ขอบคุณนะ partner ครับทวิสครับไทเกอร์ประคาครับปักไฟคลับครับ WDP นะครับซอวี่ครับ แพทินัมด้วยนะครับผมสำหรับสถานที่ดีๆแบบนี้นะครับ เริ่มเกมครับ สตาร์ทมาครับ ทักทายไปก่อนสำหรับด้าน Dhalsim โอ้โหกาตกโดนมาครับยกคาดริล บาย เข่าแหมโดดเข้ามา jump in ครับ
โอ้
ลูกนี้แหมต้องบอกว่า matchup อ่านออกเขียนได้สำหรับโยกาวเตอร์ เคาะโอกไปเรื่อยๆครับ stun ครับแม่น่าจะมีอะไรปิดผีไปแล้วสำหรับแมตช์แรก
แล้วปิดไปได้อย่างสวยงามครับ ด้วยการจับนะครับผม โอ้ต้องบอกได้เลยว่าเกมแรกนี่กลายเป็น Dhalsim ครับที่เป็นฝ่ายเริ่มบุกอย่างหนักครับผมแทนที่จะเป็นฝ่ายของอเล็กซ์นะครับ ตอนนี้ดิวคลิกลงมาพยายามจะแก๊ปไม่ได้ครับโดนตัดล่างไปทีนึงก็โดนบาทาสหาไปครับเมื่อกี้โอ้โห เสียดายครับต้องมา reset กันใหม่ตรงกลางแล้วเปิด EX จังหวะนี้ไล่เข้าไปครับคลาสเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีตามครับดันเข้า corner ครับอีกหนึ่งทีเพื่อ stun จับ power bomb ครับ stun ไปหนึ่งที ปิดคอมโบ power bomb อีกหนึ่งทีครับผม
หมัดแรกหมัดไม่มีใครยอมใครครับ ไล่มาครับสำหรับเมดริกครับผม
เอาคืนอย่างรวดเร็วครับผม
มาครับเม็ดแรกมาครับแล้วมานี้ทักทาย
โอ้
headbutt ไปครับ ทักทายยันเข้าไปที่หน้ายกกระดิวได้เข้ามาครับเคาะสไลด์โอ้ทำการบ้านดีครับกาดตกครับมาแต่ว่าคอมโบไม่ confirm ครับ
ดิวคิกอีกที
โอ้โหมาครับแล้วแบบนี้
โอ้ย CA มาเลยครับ
จัดไปครับจ่ายหมดครับไม่มีอะไรให้เหลือ
ขอ damage ฮะ
แหมรู้สึกว่า Anti-air ยังไม่แม่นเท่าไหร่นะครับอ้น มาครับแล้วเปิดแน่นอนเปิดใส่ครับมาดีมามาค่ะมาค่ะแรงแรงเหลือเกิน
โอ้ยแล้วดัก reversal ฮะ หนึ่งที โอ้ยวิบไปนิด
แล้วแบบนี้อ้นติดมุมแล้วโอ้โห
โอ้ย
มาสิครับก็มาดิครับ
ยกให้เลยครับกับเมดิกครับผมกับการ parry ของอเล็กซ์ครับผม มีสะดุ้งเลยครับผมฝั่งโยคะวอเตอร์นี่ครับนั่งกุมตาปริบๆเลยครับผมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
โหต้องบอกว่ากาถูกทุกข้อนะครับสำหรับด้านเมจิกนะครับ
เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆเราโดน parry นะเอ๊ะ
และ anti-air ไม่ firm ด้วยนะครับอ้นนะครับเน้นๆเลยนะครับ 2-3 จังหวะที่ต้องควรทำได้นะครับแต่ไม่ได้จริงๆ
โอ้ บอกเลยครับว่า trick เดียวนี่เป็นปัญหาเลยครับผมสำหรับเมดิกครับผมหมุนมือครับเปิดไปหนึ่งทีครับสำหรับวีทริกฮะ ดิวคิกมาแก้จับได้แย่ไว้พยายามเล่นต่อไปครับ ยังต่อได้ดีอยู่พยายามหนี ตีนสหาเปิดอีกแล้วครับเปิดหนึ่งทีโดดตามมา จับไม่ได้ครับ teleport หลอกมา parry เร็วไปนิดนึงครับมันหลบได้โอ้ยอีกทีหนึ่งที โอ้ตอนนี้ต่างคนนี่ต่างคิวบูนี่แม่นนะโอ้โหหลบกันเป็นหนังจีนแล้วตอนนี้ตามจับ teleport หลบอีก ยืดขามายังไงครับหมุนมือรอยิงโยคะเฟรมไปพยายามโป๊กรอครับจังหวะแรกเข้ามาแลกกันจังหวะนี้เป็นเมดิกครับที่ได้เปรียบครับผมดันเข้า corner โดดจับกระโดดออกมาได้แต่มันเสีย frame จังหวะนี้โดนจับน็อกติด stun ครับโอ้โหหมุนมือสหบาทาจับอ้าวแล้ว combo drop ครับสไลด์มาตาเราเปิดกลับเปิด reversal ดีทันที ดิวคิกมาแล้วไม่โดนครับรอแก๊ปอยู่แล้วครับจังหวะนี้
ไปครับตอนนี้ครับทำอะไรก็ดีไปหมดครับสำหรับด้านเมดิกครับผม จังหวะฟุตซี่เดินเกมนี่เน้น leading ดีเหลือเกินนะครับ เคาะมาครับแบบนี้อ้นไม่ดีครับและโดนเข้ามาอีกครับ free hand ครับ grab จับเข้าไปเบาๆเคาะไปครับการตกใจหมดด้วย
อ้าว
CA เดินเกมต่อครับการตกมาครับสำหรับเมดิกครับไปไป เคาะเกลแล้ว save ตัวเองหนีออกมาครับสำหรับด้าน อ้นโยคาวอเตอร์
เลือดนำครับจังหวะนี้โอ้
หนัก
ทีเดียวครับ
หนัก หนัก
เกมเปลี่ยนเลยครับผม trigger เดียวครับทำยังไงดีครับจังหวะนี้ reversal หนีได้ครับ
สลาดครับอ้น
โอ้ย
แต่ยังอยู่ยังอยู่ฉันยังอยู่เคาะ
ยังไง
โอ
โอ้้แล้วมันบวก
ย
frame อยู่ครับแล้วแยบมาเป็น frame trap เช็คเลยครับเมื่อกี้
โอ้โหขยี้เลยครับขยี้หัวเลยครับ
คือทำดีแล้วครับเมื่อกี้พยายามจะ challenge สู้แล้วครับผมแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็รู้ทันเหมือนกันก็เลยกดยับมาเลยฮะ
แล้วจังหวะ คือรู้เลยอ่านออกครับว่าอ้นเนี่ยจะโดดออกนะครับจะพยายามใช้ต่อยกลางนะครับแล้วก็ใช้ต่อยหนักซึ่งมันแบบ สามารถดักทางด้าน อ่อนแอได้ดี
ครับผม
โอ้โห ต้องชมเมดิกนะครับ
และก็เข้าทางจริงๆครับเป็นการโดด
ทำ
jump back พอดีด้วยครับผม
ใช่ครับทำการบ้านมาได้ดีเหลือเกินครับ เกมที่ 3 ครับ
โอ้ครับ เอาไงต่อดีครับ เปิดเกมมา anti-air เริ่มดีขึ้นครับสำหรับอ้นโยคะครับ อ้าว แล้วมีการ anti-air ผิดพลาดครับ เมดิครับ เริ่มดวลครับ จังหวะนี้ทำไงครับ เกม poke ยังดีอยู่ครับสำหรับอ้นโยคะวอเตอร์เกมนี้ โดนตัดล่างน็อกดาวน์ไปหนึ่งทีโดดมายังดีครับพลาดอยู่ หนีได้ด้วย teleport พยายามแย่ครับแย่แย่เข้าไว้ teleport หลอกเข้ามาครับโอ้โห เกมบุกเริ่มมาครับโยคะวอเตอร์อุ้ยแล้วแลกกันจังหวะนี้ยังโดนหนีได้ teleport หลบสวยงามครับ อีก 2 ทีจะติด stun แล้ว EX หนีออกมาครับ reset gauge ครับ แล้วได้ power bomb อีกหนึ่งทีถีบตรงนี้เปิด reversal แล้ว
โอ้โหยโอ้โหย
parry อย่างนี้อีกแล้วครับ ถึงตายไหม
โอ้โหย
ยังไม่ตาย ยังไงทุบ
โอ้โห อย่างที่ผมเรียนไว้เห็นไหม
overhead นะ ครับ
จังหวะดัก normal เนี่ยของเมดิกเนี่ย โอ้โหทำได้ดีเหลือเกิน
เฉียบขาดฮะ
lead เลยนะครับว่าอ้นเนี่ยต้องทางด้านหนีออกมาอย่างแน่นอนมาครับโยคาดิวครับ ทุ่มไปเข้าวอครับ ค่อยๆเคาะโป๊ะไปเรื่อยๆครับ
โอ้โห
จะพยายามหนีออกไปด้วย armor ทำไม่ได้ครับตอนนี้ เกล ฉลาดครับอ้นครับโยกโยครับเกลออกมานะครับ หนีออกมาครับ และกำลังจะ EX 3นะครับ
Flicker มาแล้ว
เปิด แล้วย่องเข้ามาหยิบแหมทำสวยๆแล้วเกิดแล้วย่องเข้ามาหยิบสองครั้งสำหรับเมดิกเปิด
อุ้ย
ไม่ต้องหนี ไปครับเป่าปูดลงมาครับ
โอ
แล้วเซ้ฟไปเก็บไปได้รอดตัว
โชคดีกับ confirm ตัวนี้ครับ เลื่อนไม่เหลือเล่นพอดีครับสำหรับเมดิกครับ ต่อกันยกที่ 3 ครับ ยกนี้ครับ อ้นโยคาวอเตอร์ต้องทำเกมนี้ให้ได้ครับ เพื่อตีขึ้นมานะครับ เป็น2-1นะครับ แล้วเปิดตีเอกแล้วครับ ขอ damage ไว้ก่อนครับ มันให้มันเจ็บหนักๆครับ เลือดนำครับทำอะไรก็ดูดีครับตอนนี้ครับใจเย็นๆเข้าไว้ โดดมาโดน crush counter จังหวะนี้ยังต่ออะไรได้ไม่เยอะครับ มันไกลเกินครับ โอ้แล้ว เช็คด้วย CA จังหวะนี้ครับ power bomb ชูดพุ่มลงมาครับ หายไปเกือบ 50% ครับ ตอนนี้จำออก teleport ทุบหัวได้แต่ confirm ไม่ได้ สไลด์มาขอ confirm อีกหนึ่งที ดัก overhead 2ทีครับ 3 ที 4 ที 5 ที ไม่มีจับหลอกชนมงแล้ว อีกที แย่อีกที แย่โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้โหเป็น
แทบทุกอย่างนี่บวกหมดครับ เป็น frame advantage ที่ไม่มีสิทธิ์ให้ออกครับ
โอ้โหเป็น double counter ที่ต้องบอกว่าอ่านได้ดีมากครับสำหรับอ้นโยคาวอเตอร์นะครับแหมขึ้น counter hit แบบนี้
เป็นดาติมที่แบบ บุกแบบบุกไม่ยั้งจริงๆฮะหาดูยากมาก
ก็เกมนี้นะครับ action ที่เห็นครับอ้นก็ไม่ได้หนีอย่างเดียวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทางด้าน anti-air ก็ทำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เริ่มจับจังหวะได้ครับ ตอนนี้เป็น ทีของเมดิกแล้วครับ ที่ต้องเป็นเล่นเกมไล่จับกับดาซิมครับผม
เกมที่ 4 ครับมาครับตอนนี้ครับ เมดิกต้องการอีกหนึ่งเกมเนี่ยโดนอีกแล้วครับต่อยใหญ่เพื่อ crush counter และ clothesline ไปครับ Flash Chop Flash Chop จับมาครับและ โอ้โห ยังอยู่ครับโอ้โหลูกนี้ EX สวยครับ lead ดีครับเมดิก
Parry ฮะ
โอ้โห
โอ้ย
อะไร อะไร อะไรจะ whiff ได้ขนาดแม่นขนาดนั้นเมดิก ไปครับ reverse หนีออกมาก่อนป้ายเข้ามาเบาๆถูกครับไม่ว่าจะยังไงต้อง trade มาก่อนครับอ้น จะ trade อะไรแต่ว่าห้ามอย่าให้เข้ามา เข้าสู่อาณาเขตของ Dhalsim ได้ระยะทำการของ Dhalsim นั้น ถูกต้องสวยครับอ้น
เออ
เมดิกครับเข้ามาครับ
อุ้ย
ป้ายเกลป้ายโยคะเฟรม
เออ
โอ้โหดูครับกลายเป็นอ้นที่บุกเข้าใส่และเปิดโอ้โห
โอ้ครับพลาดละ
จะย่องเข้ามาหยิบครับ
อุ
โอ้โห้ โอ้โห
ย
โอ้โหยังไง โอ้แปะ ป้ายโอ้
โอ้
โอ้
จับไม่ได้ครับเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหไล่ยาก
teleport ประมาณ 6-7 ทีนี่คือแบบดูไม่ทันเลยครับว่าตอนนี้Dhalsimอยู่ไหนครับผมเราเปิดยกได้สวยครับจังหวะนี้ครับ EX เลือดนำไปแล้วครับผม แลกไปครับ anti air trade ไป teleport ออกมา drill kick พยายามต่อเรื่อยๆครับเข้ามาบวก confirm เป็น set up ที่ได้ stun ครับจังหวะนี้ครับจะได้2เกมติดเลยหรือไม่ครับAonYogaWaterครับจังหวะนี้บวก frame แถมแล้วจับอีกหนึ่งทียังไงบวก frame แตะแตะเรียบร้อยครับกลับมาแล้วครับAonYogaWaterครับผม
การบ้านที่ต้องเมดิกต้องทำนะครับAonYogaWaterอ่านออกแล้วนะครับไม่ว่าจะมึงจะเข้ามายังไงกูต้อง AA ให้ได้ถึงแม้จะเป็นการ
ใช่ครับ
trade แล้วก็เสียเปรียบก็ตาม
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้เรียกสมาธินะครับเมดิกครับ
นำอยู่ดีๆ 2-0 ครับเกมที่ 4 เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับกลับมาอย่างเร็วเลยครับผมเมดิกฮะ
แม่
อ๋อออนอุยคาบเตอร์ครับขอโทษครับ
เป็นการบ้านที่ แม่ทำได้สะอาดหมดจดมากครับสำหรับทางอ้นครับ เกมสุดท้ายครับ
ตัดสินแล้วเกมนี้
เพาะป้ายเข้ามาครับถูกต้องครับอ้นครับไม่รอรับแล้วยกขาดิวแล้วหลบเข้ามาโอ้โหลูกนี้ เล่นเสี่ยงเหมือนกันครับอ้นมาโดนครับ
อุ้ย
กระโดด clothesline เข้ามา flash chop เคาะ ป้ายครับ เกมโป๊กของ Dhalsim ยังชัดเจนอยู่ครับตอนนี้ whiff สวยครับสำหรับเมดิก
ใจเย็นขึ้นครับโอ้ย
โอ้โห ถ้าเข้าไปได้น้ำมันแน่นอน ใจเย็นอยู่ครับอ้นและโอ้โห
teleport ดักแล้วครับ
ยังดีครับยังดีครับ ยอมจ่ายที่ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับอ้น ป้ายเข้ามาครับไม่สนครับโป๊กไปเรื่อยๆเคาะช่วงล่างปล่อยไฟครับ reverse หนีออกมา
โอ้ reversal
ป้าย ไม่สนเคาะไปเรื่อยๆโอ้โหลูกนี้เอสวย เกล
ยังไงครับ
ลูกนี้มาครับฝ่ายบอกเข้ามาครับโอ้โห
อุ้ย ดักถูกแล้วครับ
เร่ง ดันถูกแล้วจะเร่งไหมหน่อยหมาครับยังอยู่ แล้วล้มด้วย
power bomb อุ้ยที
จัง ได้คืบจะเอาศอกจะเอาสองเกมติดแล้วเป่าลงไปครับจบเกม
แยก เอา confirm ก่อนครับเอาละครับไปไปมามาครับเป็นAonYogaWaterครับขึ้นนำก่อนแล้วครับในเกม final game ของเขาครับผมจะทำยังไงต่อดีครับเกมนี้ระวังตัวเป็นพิเศษแล้วครับเมดิกตอนนี้ครับเริ่มมีการจับอินเข้าไปไม่รอและ anti-air ได้จังหวะนี้ประชิดตัวครับหนักแน่นอน ยังไงดีโดดมาพลาดแบบนี้โอ้เสียดายครับเร็วไปนิดนึงครับเมดิก โยคะเฟรมออกมาได้ครับได้เคาน์เตอร์แต่ confirm ยังไม่ได้หมดครับพยายามจะโดดไป anti-air ครับอ้าวแล้วเกมเร่งอย่างนี้กลายเป็นว่าโอ้ยโยคะวอเตอร์ทำเกมได้ดีกว่าครับ ยังไงดีครับจังหวะนี้ครับเลือดนำครับ anti-air ได้ดีครับ แยบดักไว้พุ่งลงมาครับโผลงมา หมัดแรกหมัด2 V-Trigger ยังไงโผลึก backflip ไม่ต่อโดดมา jump in โอ้ยแล้วอุ้ยยัดเต็มครับ
โอ้โห ความใจเย็นของอ้น
reaction ยังดีอยู่ครับย้ำยังไงดีครับจังหวะนี้ครับกดดันครั้งสุดท้ายหรือเปล่าของเกมครับหนีออกมาได้จังหวะนี้เป็นทีของอ้นอยู่กับวอเตอร์ครับดาติโอ
โอ้ โห ความชัดเจนของอ้น
แล้วไปพลาด lariat อย่างนี้ครับรอ
โอ้โห
confirm hit อยู่ไกลๆครับผมโอ้
อะไรจะกล้าขนาดนะครับอ้น
ช็อตนี้ยกให้พี่อ้นเราเลยครับผม
ไปต่อนะครับมาแบบนี้ โอ้โหเสียดายไทยเมดิก้
โอ
ได้ match point ก่อนด้วยนะครับ game point ก่อนด้วย
สุดยอดเลยครับสำหรับดาซิมคนนี้ครับไม่ธรรมดาครับผม
ใหม่ก็เรียนรู้ต้องบอกว่าเรียนรู้ match up ของคู่ต่อสู้ด้วยความรวดเร็วนะครับ